ได้รถเรา รถตามหลัง ม็อบอ่านเก้าประมาณนี้
จากวันเล่นลูกบอลอีกแล้ว
โอ้นี่คือว่าข่าวๆเห็นเห็นภาพว่า
นี่ข่าวข่าวอันนี้คือซ้อม
นี่
เดี๋ยวจะโชว์นายเห็นว่านายคุณติดประชุมจะมาช่วงบ่ายโมง แต่ปกติคือเที่ยงพัด
อ๋ออันนี้สอบด้วยเหรอ
นี่ซ้อมเดี๋ยวก็คือเอาจริงก็คือเดี๋ยวมีใครมาบอกว่านะเซ่ไหมเซ่จะมาดูแต่ว่าตอนนี้เซ่ติดประชุม
ครับ นี่กินกินหนังแร่อยู่นี่เว้ย
ลงสิ
ลงสิ
อ๋อเอาซีมาใช่ไหม
เออ ก็ติดประชุมอยู่เขามาบ่ายโมง อันนี้คือสอบ ว่าใครตำแหน่งใครใคร
นู่น จากวัด จากวัด จากวัดเป็นม็อบอ่ะ
จากวัด
อย่าอยู่ในเบนซ์นี่
จากวัดเลย
นี่ไหนไม่เคยจากวัด จากอะไร
จากว่าจากต้นไม้ก็จุดแปด
อ๋อ
มันมีอะไรกันไม่รู้เกี่ยวเกี่ยวในทุ่งกัน
เออว่า
แล้วเราจะอ้วนนะเรื่องดี เลยเหรอบอก
เล่เล่จ๋าต้องชนเลยเนี่ย ว่าเล่เล่จ๋าต้องชนเลยเนี่ย มาเลยล่ะ